สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ESE Easy and Simple English. Hey, welcome back to ESE. วันนี้ผมมีประโยคคำถามง่ายๆมาฝากเพื่อนๆครับผม คือการถามว่าแล้วคุณล่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้วิธีการถามอยู่แล้ว โดยมักจะถามด้วยคำว่า and you แต่ในความเป็นจริงเรายังมีอีกหลายวิธีเลยนะครับ ที่สามารถถามว่าแล้วคุณล่ะได้ วันนี้ผมมีอีก 2 วิธีมาฝากเพื่อนๆกันครับ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าผมเอาอะไรมาฝากกันบ้าง แน่นอนอันที่เรารู้อยู่แล้วคือคำว่า and you เราจะไม่พูดถึง เราจะมาดูอีก 2 อันคือคำว่า what about you ลองพูดตามครับ What about you อันที่สองนะครับ คือคำว่า how about you? How about you? ลองใหม่กันอีกสักรอบนะครับ What about you? How about you? เรามาลองดูตัวอย่างเป็นประโยคกันบ้างดีกว่าครับ อันแรกถ้าสมมติมีเพื่อนมาถามเราว่า Will you go to the club? Will you go to the club? Yes, I will. ก็ถามกลับไปอีกได้เลยครับว่า What about you? Will you go to the club? Yes, I will. What about you? ลองใหม่นะครับ Will you go to the club? Yes, I will. What about you? คุณจะไปคลับไหม ไปสิ แล้วคุณอ่ะไปไหม นี่คืออันที่หนึ่งนะครับ เรามาลองดูอีกสักอันหนึ่งกันครับผม ถ้ามีคนมาถามเราว่า Have you had your lunch? Have you had your lunch? เราก็จะตอบว่า Yes, I have. How about you? Have you had your lunch? Yes, I have. How about you? ตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามีอีก 2 วิธีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ในการถามนะครับ เรามาทวนกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ในการถามว่าแล้วคุณล่ะ จะมีอันแรกที่เรารู้อยู่แล้วคือคำว่า and you อีก 2 อันที่ผมเอามาฝากคือคำว่า what about you? What about you กับอันที่ 2 How about you เป็น 3 แล้วนะครับ รวมทั้งหมด ก็ขอให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตนะครับผม เนื่องจากว่าการถามว่า and you อย่างเดียวเลยเนี่ย จะเป็นการใช้ที่ซ้ำซากแล้วก็จำเจนะครับ คนที่ถามเราก็อาจจะเบื่อหน่ายกับคำตอบนี้ได้ เพราะฉะนั้นสลับเปลี่ยนในประโยคบทสนทนาของตัวเอง เพื่อทำให้การพูดนั้นหลากหลายมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับ Easy and Simple English การเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ แล้วคุณจะรู้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับ